สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนสมาชิกชาว moomall ทุกๆท่านนะคะ อันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปที่หกนะคะ กับแผนรายได้ของห้างสรรพสินค้า moomall นะคะ ว่าเขารับกันยังไงในชั้นที่หก ก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ทำคุณสมบัติกันมาครบหมดแล้ว ทุกระดับชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มา จนถึงชั้นที่หกเนี้ย ก็มารับรายได้เพิ่มรางวัลเพิ่มกันนะคะ ไม่มีอะไรแล้ว แต่รายได้ชั้นนี้ก็สืบเนื่องมาจากแผนรายได้ของชั้นที่สี่นะคะ จากการซื้อซ้ำของ Engage Bonus คือเราต้องซื้อซ้ำตรงนี้ เราถึงจะ รับรายได้รับรายได้เพิ่มนะคะ ตรงนี้รับเพิ่ม จากหนึ่งสองจากหนึ่งสองเนี่ย มันรับเปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันกับสามสี่ห้านะคะ ส่วน ชั้นที่หกเนี่ย มันจะรับสืบเนื่องมาจากชั้นที่ สี่ Engage Bonus คือซื้อซ้ำ และสามสี่ห้าเนี้ยจะรับอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนชั้นที่หกจะรับที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่เจ็ด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในแผนรายได้ชั้นที่ห้าก็ คืออธิบายกันไว้แล้วว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่ในชั้นที่ห้า หก เจ็ด นะคะ ส่วนตรงเนี้ย เราจะมาเพิ่มกัน ชั้นละ สามเปอร์เซ็นต์ จาก สิบ เป็น สิบสาม จาก สิบห้า เป็น สิบแปด จาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบสาม ในชั้นลึกชั้นที่เจ็ดนะคะ แต่ว่าการที่เราจะมารับรายได้เพิ่มตรงนี้ เราจะต้องมีคุณสมบัติให้ครบนะคะ คืออัปเดตตัวเองเป็น Double Ambassador ก่อนค่ะ เมื่อเรามีตำแหน่งเป็น Double Ambassador แล้ว เราถึงจะรับรายได้เพิ่มจากเดิม สามเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละระดับชั้นนะคะ ในแต่ละระดับชั้นจะรับเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องมีตำแหน่งเป็น Double Ambassador ค่ะ ส่วนชั้นที่เจ็ด จะรับเพิ่มก็ต้องมีตำแหน่งเป็น Super Ambassador และก็ Global Ambassador ค่ะ Global Ambassador นั้น จะขึ้นมาอย่างไร ก็ในเมื่อ ชั้นแรกเรา up ตัวเองมาเป็น Double Ambassador แล้วมารับรายได้ข้อนี้แล้วคือ จาก สิบห้า มาเป็น สิบแปด ลึกลงไปชั้นที่ เจ็ด ก่อนที่จะรับจาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบสาม ตรงนั้น จะต้อง up ตัวเองเป็น Super Ambassador และก็มีเพื่อน ที่ติดตัว เราหนึ่งคนที่มีตำแหน่ง มีคะแนนสะสมเท่ากับเรานะคะ ติดตัวเราหนึ่งคน เราก็จะเป็น Super Ambassador แล้วก็เมื่อมีเพื่อนมาร่วม ที่คะแนนเท่ากัน ตำแหน่งเท่ากัน คุณสมบัติเหมือนกัน เราก็จะ up ตัวเองเป็น Global Ambassador ตำแหน่งจะไปสิ้นสุด แค่นี้นะคะสำหรับตำแหน่ง ส่วนรายได้ก็จะไปสิ้นสุดที่จาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบสาม เมื่อตามคุณสมบัติครบตามข้อกำหนดของบริษัทนะคะ ไม่มีอะไรมากในชั้นที่หก แต่การรับเพิ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในชั้นที่ห้า ก็เอาจำนวนคนในชั้นที่ห้ามีเท่าไหร่ ในชั้นที่ห้ามี เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน ก็เอาจำนวนคน เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน ไปคูณกับจำนวนเอิน สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คิดเป็นเอินหกสิบเก้าบาท สามสตางค์นะคะ ก็หกสิบเก้าบาท สามสตางค์เนี่ยมาคูณกัน กับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ก็คิดเป็นเอิน ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าบาทเจ็ดสตางค์ ในชั้นที่ห้านะคะ ส่วนชั้นที่หก สองพันหนึ่งร้อย แปดสิบเจ็ดคน เพิ่มมา จาก สิบห้า มาเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเอินประมาณ หนึ่งร้อยสี่ บาท เอาจำนวนเอินหนึ่งร้อยสี่ บาทมาคูณกับ จำนวนคน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน ข้อคิดเป็นเอิน สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปด บาท นะคะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนลึกลงมาในชั้นที่เจ็ด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเอินหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทหกสตางค์ เอาไปคูณกับจำนวนคนหนึ่งร้อย ไม่ใช่ค่ะ หกพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คน คูณกัน เป็นเอินเท่าไร หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดหกคูณหกพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดคน คิดเป็นเอิน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเก้าแสนห้าพันสี่ร้อยสิบแปดบาท นะคะ ในชั้นที่เจ็ด จากยี่สิบเพิ่มเป็นยี่สิบสามนี่ฐานเล็กๆนะคะคิดแบบฐานเล็กฐานแค่สามคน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 ติดตัวไปทุกระดับชั้น เนี่ย แค่เก้าแสนห้าพันกว่า ถ้าสมมติว่าใครที่มีถึงห้าหกคนเก้าสองสิบแปด ล้านแปดแล้วนะคะ เหยียบเหยียบสองล้านเลยยังไม่ถึงเจ็ดคนเนี่ย ปาไปตั้งล้านแปดแล้วนะคะในชั้นที่ ที่เจ็ด ส่วนชั้นที่หกก็สองแสนสองหมื่นคูณสองแสนสองหมื่นก็ตกไปสี่ สี่แสนแปด เกือบเกือบห้าแสนนะคะ ฐานเล็กๆเนี่ย ก็มีแค่นี้นะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร มันเป็น เหมือนเป็นเอินค่าขนมเป็นเอินค่าเหนื่อยของเรานะคะ แต่ถ้าใครที่มัน สร้างทีมมันหาคนเพิ่มไปเรื่อยๆคือ เราไม่อาจจะไม่มุ่งหวัง ในฐานข้างล่างแต่เราก็ หาทีมขยายองค์กรของเราด้วยกัน ให้ฐานข้างบนฟางออกไปเรื่อยๆเราก็จะมีรายรับ เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้คิดว่าทุกคนคงจะเข้าใจกันหมดแล้วนะคะ สุดท้ายนี้พินก็ขอให้ทุกคนโชคดีและประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้มีฐานะและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีเอินใช้จ่ายคล่องมือคล่องตัวคิดอะไรก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนากัน มีแต่ความสุขความเจริญนะคะพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บกันทุกท่าน อย่าให้มีสิ่งที่เลวร้ายมาเบียดเบียนขอให้ชีวิตจงประสบแต่ความสำเร็จ พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองกัน สุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ